ทุกคนถามว่าข้าวคั่วไปไหนใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้
ใช่ครับ ผมไม่เห็นน้องข้าวคั่วมาตั้งนานแล้ว <laughs> ผมเหงามากเลยไม่มีคนมาหยอกคนมาเล่นนะ
แม่นอยู่ดอก ข้าวคั่วไปต้องไปถามยายบ้านเบิงไปไปถามไปส่งยายไปส่งยายบ้านเร็วไปส่งยายแล้วไปถามยายดูเออไปถามยายดูข้าวคั่วไปไหนสำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมายมีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลยเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เจ เพทช็อป ดอท คอม ยาย ยาย ไปใส่
ไปหาข้าวคั่วลูก
ก็กลัวมันอยู่ใส่
ข้าวคั่วอยู่ออฟฟิศอยู่บ้านมันมัน
เป็นหยังก็ต้องเอามันไปไว้พุ่น
มันยังเป็นเมนไม่หายเลย
โอ้ผมไปเห็นอย่างมันดอกเอามาโลด
ว้ายมันทะเลาะกันพ่อกับลูกมันแล้วย่ามันห่วง
โอ้
ป้าบางหลาคือรอแท้
ไปตัดโกนไม่เนาะ
โอ้ยมีแต่พูดรอรอสู
ไปสิไปส่งเอาอีหยังไปเนี่ยนะโอ้ยายอาบน้ำไปนี่ดากขึ้นแหงแท้ เป็นเปรี้ยวๆเว้ยเบิ้งโอ้ย
เมื่อแรกบอกเขาเหนียวไหมพูดคุณลุนอยู่
หลัก อยากเบ้งอยากไปหาอีกับขวน้ำยายวัน
เออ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  ทวดพรครับ
ยาย
ครับ
เอาผมไปน้ำในบ่อครับ
มาจะไปบ่
ได้ได้บ่ครับ
บ่ได้หรอกลูกไอ้โยกขวที่ท้อง
เป็นหยัง
มันยังน้อยอยู่
เป็นหยังมันคือน้อยแต่จะไป
เขาขั้วยังเด็กอยู่ลูก
บัดผมคือบ่น้อยผมคือไงอยู่ยาย
เขาขั้วเด็กอยู่ไปบักลาไปบ่ได้ดอก
อืมไปน้ำกัน ผมไปน้ำได้บ่
บักลา
ได้บ่ยาย
เขาขั้วท้องมันไม่ได้ลูกมันเด็กอยู่
เออผมก็อยากไปด้วยครับอยากไปหาข้าวคั่วครับยายครับ
อ่าเบิ่งหางในสู
มึงบ่ต้องไปมึงอยู่นี่ละไปมึงก็เป็น อันนั้น
มันจมแล้วมันจมแล้ว
เออ ยายผมไปน้ำในบ่ครับ ยายผมอยากไปหาอีกกับขวบเปิดประตูเลยครับ
ไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้
ยายครับ
พระเจ้าขึ้นรอแถวว่า
ไปไป อืมอีใบเตยเดี๋ยวนี้ก็ว่าอะไรก็คิดว่าปัญญามันก็บ่เคยมาหาผมเลยเดี๋ยวนี้
มามายายจะออกไปแล้ว
อีใบเตยมันก็ ติดบักดำมันบ่มาหาเลยเดี๋ยวนี้
สร้างดอกอยู่ผู้เดียวอยู่ซื่อๆคือยายนี่อยู่ผู้เดียวได้
อีก็ อีก็กลัวแกบ่อยู่ โอ้
อยู่ผู้เดียวมันก็อยู่ได้คือเก่า
บ่ได้ดอกยายเปิดประตูอยากไปหาอีกก็กลัว
มายายเอารถออกหน่อยลูกยายขยะไปทิ้ง
อืมบ่ได้ดอกยายออกผมก็ออก
ฮอดออฟฟิศมับดินี่ฮอดหลังเก่า
ผมสิไปน้ำ
มาได้ที่ไปบ่
แม่นยาย อยากไปน้ำเลย
ไม่ได้ดอกคันบักข้าวเหนียวไปได้อยู่
เอาเป็นอย่างผมก็ไปบ่ได้
บักลา บักข้าวเหนียวเห็ดมันแล้วเสื่องบ่ได้ บักลาสิไปเสื่องกับขัวมันที่ท้อง
โอ้บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวผมผมผมบ่ปล่อยนายดอก <laughs> บักเจ้าห้านี่ทะลึ่ง จะล้มให้ได้ให้ไปน้ำบ่นี่
บ่ไปบักลาอยู่ในยงเด้อ
โอ้
ใช่ที่ออกแล้วนี่
ผมก็จะไปอยู่ครับพ่อถ้าพ่อได้ไปผมก็ต้องได้ไปด้วยแหละครับยายครับ เออผมก็อยากแอมแปะไปกับเขาเหมือนกันนั่นแหละ
เปิด จีแลนมับรถเบื้องรถจีแลนออกถนนใหญ่รถ เปิดเลยยาย โอ้ ยายกี่จี
หนีหนี
อยากไปน้ำเนาะมันส่งยายแล้วก็อยากไปน้ำ
ผมก็อยากไปด้วยครับดีจอข้างหน้าเลยอ่ะ
ว่ากูออกมาได้เดี๋ยวมัน
เบ่งเคลียร์ดู ยายบ่ให้ไปนำเคลียร์
จะพูดรอๆเดี๋ยวว่าพวกนี้
เงินกักเนาะ โอ้
อย่าครับ
ว่าจะเว้าไปแล้วก็
ไปย่าย่าเดี๋ยวเขาไปให้น้องกินแล้วเอาอาหารไปให้น้องแล้ว
ไปลดกัน
ออกก็ได้